อยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหน พี่ทอฟฟี่อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วทำไมเงียบอ่ะพี่ทอฟฟี่อยู่ไหนอยู่ไหน พี่ทอฟฟี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วรีบๆเลยอัดคลิปแล้วเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนคุณพระคุณเจ้า อยู่นี่
นานแล้ว
สวัสดีคุณพี่
จัดหัวอยู่นานแล้วสวัสดีจ้ะ
สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอนินอินทูมนะคะก็เป็นคลิปพิเศษ
ระหว่างเราสองคนซึ่งเป็นการร่วมระหว่าง
แมคิตตี้ค่ะ
และน้องนินอินทูบอะไรละละละ
ใช่ ล่าเริงไปนะก็ประเด็นมันคือว่าฟี่ได้ Vaseline Men Face มา
เป็นโฟมล้างหน้าเนาะ
ใช่จ้ะใช้เองไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นสูตรของผู้ชายก็เป็นเมนไงแต่ว่าในที่นี้ผู้ชายไม่ได้เป็นเมนนึกออกไหมคือเมนเนี่ยคือผู้ชายหลายคน
อืม อืม
ดังนั้นพี่ทอฟฟี่ได้มาพี่ทอฟฟี่เป็นผู้หญิง
อืม อืม
เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่แปลงแล้ว
เฮ้ยสวยอ่ะ
ขอบคุณ
ดีอ่ะเออ
ก็เลยเอามาให้นินใช้มาตามผลวันนี้ก็มาเม้าท์มอยกันก็เลยทำคลิปรีวิวซะเลยว่าเอามาให้ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
หล่อไหม หล่อนี่ดูพรีเซนเตอร์เราสก่อนหมากปรินหมากปรินหมากปริน
ปลื้มหมากหรือปลื้มวาสลีน
นี่ตอนแรกนึกว่าเออจะได้ใช้หมากหรือเปล่าแต่ไม่น่าไม่น่าใช่
ปกตินินเป็นสิวปะ
เป็นนี่ก็เป็นอยู่นะ
มีคนถามผู้ชายปกติอะเป็นสิวเพราะอะไรเพราะว่าเมคอัพอาจจะน้อยกว่าผู้หญิงฮอร์โมนปะ
อืม ฮอร์โมนนี่ว่าฮอร์โมนนะเรื่องของฮอร์โมนการรักษาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงๆไม่ใช่ผู้ชายแบบเอ้ยหวานหรือเปล่าเป็นอ้อยหรือเปล่าอย่างนี้
อืมอืม อืม เป็นผู้ชายปะ
เฮ้ยพี่ดูกันไม่ออกเหรอ
แชร์แชร์ให้ฟังหน่อย
ถ้าถ้าเออถ้าผู้ชายนะส่วนใหญ่แล้วเป็นในเรื่องของฮอร์โมนล้วนๆแหละฮอร์โมนวัยวุ่นเนี่ยแหละของเราเนี่ยนะจ๊ะคือแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูแลตัวเองอะถ้าจะสมมติดูแลตัวเองก็คือใช้ครีมกันแดดซึ่งครีมกันแดดอะ
อืม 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 โอเคนะใช้ครีมกันแดดก็โอเคนะ
ใช่มันมันดีมันดีแต่ว่า
แต่ต้องรักษาความสะอาดบางทีมันเป็นเนื้อที่เหนียวมากยิ่ง เอส พี เอฟสูงๆอ่ะความอุดตันรูขุมขนมันก็จะขึ้นด้วย
อืม ฉ่ำเลยจ้า เอส ซี เอฟ เก้าสิบเก้า อย่างนี้โอ้ยตายปกป้องแสงแดดแต่ทำไมไม่ล้างอะนะจ๊ะตอนนี้ก็เลยนี่ตัวช่วยในเรื่องของการรักษาสิว
อืม ใช้มานานยัง
โอ้พี่ทอฟฟี่ส่งมาให้ตั้งเป็นเดือนแล้วมาตอนที่เริ่มคุยกันรู้สึกว่าแบบเดือนที่แล้วอะซึ่งเดือนนี้สิงหาคมแล้ว
ใช่ ใช่
วันพรุ่งนี้คือวันแม่มา
เนื้อเป็นไงบ้างไหนบอกสิ
เนื้อครีมก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวข้นเหนียวเหนียวหน่อยล่ะพี่ทอฟฟี่แต่ว่าสมมติเวลามันโดนน้ำอย่างเงี้ยก็จะเกิดฟองเหมือนโฟมล้างหน้าทั่วไปแหละแต่แล้วก็
ตรงนี้มีสครับไหม
นี่รู้สึกว่ามันมีนะแต่ว่า
อืม
ถ้าเราบีบแรงๆอ่ะมันจะมันจะขึ้นมาเป็นสครับนี
อื
่
มสครับใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่นะโอเคถือว่าโอเคนะกับผิวหน้า
ไม่บาดหน้าเนอะ
ไม่ไม่ไม่
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าเออถ้าเทียบกับหน้านี้นะถ้าหน้าคนอื่นไม่รู้เพราะว่าหน้าเราทำไม ค่อนข้างกล้านในจุดนี้ง่าย
<laughs> วิธีล้างหน้าของนินเป็นไงบ้าง
วิธีล้างหน้าของนินก็ก็คือเปิดเปิดเปิดหลอดกันนะถูกไหมอืมเปิดหลอดแล้วก็
อืม อืม <laughs> ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นปะ
อ๋อล้างหน้าเช้ากับเย็น
อืม
แต่ว่าก็จะมีกลางวันบ้างมาเสริมในกรณีที่แบบอยู่ห้องไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะหน้าคนหน้ามันมากฉ่ำมาก
อืมอืม อืม เราใช้ใช้เครื่องหรือใช้มือเพราะปกติถ้าผู้หญิงอ่ะจะมีสองแบบ
อืม
คือใช้มือด้วยหรือจะใช้เครื่องด้วยบางทีมันแบบต้อง ความสะอาดจริงๆอะพวกเมคอัพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเครื่องเนี่ยเคยใช้แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเอ่อด้วยเป็นคนที่เนี่ยก็นิสัยอย่างนี้ไง
เพราะว่า
กะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยของเราตามสไตล์ของเราไงนึกออกไหมล่ะเออดังนั้นมันมันจะต้องแบบมันจะต้องเร่งรีบอ่ะ
อืมอืม อืม
มือของเราเร็วที่สุดไง อ่ะเสร็จ
ล้างหน้ายังไง
เขามีท่าเหรอ
ใช่
ก็ไม่เคยรู้เลยว่ะตัวนี้
เออแชร์แชร์เลยแล้วกันคือท่าที่ใช้ล้างหน้าสำหรับลดสิวสิวเสี้ยนหรือว่าสิวอุดตันนะคะ
อ่ะฮะ อืม เฮ้ย
คือล้างหน้าตามแนวโพรงขนขนนะรูขุมขนเรามันจะทิ่มแบบนี้ใช่ไหมเวลาขนออกมา
คนทุกคนเป็นอย่างนั้นเหรอโอเค
ใช่ ต้องสังเกตตัวเองด้วยยิ่งคนขนหน้าเยอะๆอะ
นี่แหละดูเคราสิเอ
<laughs> หน้าผากรูปลงอย่างนี้จมูกปึ๊บแก้มใช่นี่คางอย่างนี้มันจะช่วยทำให้สิ่งที่มันอุดตันอะหลุดเร็วขึ้น
อ อือฮึ อ๋อ
ยิ่งเราเมคอัพมากมากเท่าไหร่หรือใช้อะไรบนหน้ามากเท่าไหร่อะวิธีกำจัดมันใช้เวลาให้ให้เยอะอย่าไปคิดว่าแบบเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็หลุดใช่อืมอืม
เออเนาะใช้เวลากับมันนิดนึงโอเคนะครับสำหรับเจ็ดปัญหาสิวที่เราจัดการได้นี้มีอะไรบ้างทั้งเจ็ดประการ
อืม อืม
เริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยข้อแรกบอกเนี่ยข้อแรกเนี่ยช่วยป้องกันสาเหตุของการเกิดสิวข้อสองไปเลยนะจ๊ะเพราะว่าเขาบอกว่าลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวถึง
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
คือปัญหาสิวส่วนมากก็จะมีความมัน
อืม
ฮอร์โมนความสกปรกแล้วก็แบคทีเรียล้างหน้าแล้วมันฝืดไหมหน้าหน้ามันเอียดเอียดฝืดฝืดไหมความชุ่มชื้นของผิวยังอยู่ปะ
ไม่นะมัน มันมีมันก็มันแบบว่านิ่มๆเด้งๆดีคือบางยี่ห้อนะอันนี้เราก็ไม่อยากเอ่ยถึงนะจ๊ะคือเราล้างไปแล้วรู้สึกว่าแบบ
อ่า อืม อืม
เอ๊ะ
<laughs> เหมือนหน้าสะอาดแต่จริงๆไม่ใช่นะคะมันทำให้ความสมดุลผิวมันหายไป
เออชอบ ก็ชอบอ่ะไม่ดีเหรอ
ไอ้ความรู้สึกเอียดเอียดไม่ดี
ก็มันรู้สึกแบบเฮ้ยสะอาดจังเลย
เพราะว่าความความสมดุลของผิวอะมันต้องเหลือความชุ่มชื้นของผิวถ้าเกิดหน้ามันเอียดหน้ามันฝืดไป
อ่า
ร่างกายเราก็จะผลิตน้ำมันมามากขึ้นทำให้ความสมดุลเสียไป
อ้าว ดูข้อต่อไปกันดีกว่านะฮะข้อสามเขาบอกว่ากำจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเรา
ก็คือต่อมไขมันของเรานะคะยิ่งของผู้ชายเนี่ยมันจะแตกต่างกับผู้หญิง
อือฮึ
บางทีมันก็หน้ามันมากแล้วอย่างผู้หญิงเขาจะมีตัวช่วยไงแบบพวกเครื่องสำอางควบคุมความมันกระดาษซับมันนู่นนี่นั่นเขาดูแลตัวเองแล้วผู้ชายอะ <laughs> มีใช่ไหม
อ่า เขาก็มี เออมีกระดาษสำอาง
อืมอืมอืม
แล้วก็แป้งเป็นแป้งเด็กว่ะนี่แหละแป้ง
เออก็โอเคนะ
โอเคไหม
ต้องล้างให้สะอาดใช่
ดูข้อต่อไปกันดีกว่านะฮะเขาบอกว่าลดสิวหัวดำลดปัญหาสิวอุดตันแล้วก็ลดสิวเซียน
อืม มันค้างอยู่ที่รูขุมขนใช่ไหมเราทุกคนยิ่งประเทศเมืองร้อนเนี่ยเมืองไทยเนี่ย
อ่าฮะ
ยังไงรูขุมขนมันก็กระพือออกมาอยู่แล้ว
เปิดกว้าง
มัน มันไม่ใช่หรอเราไม่ได้อยู่เกาหลีกลุ่มขนหดตัวเออใช่
หนาวจังเลยพี่ชายฉันหนาว
พี่ชายกันห ไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นพอรูขุมขนขยาย
อ๋อ
พวกสิ่งสกปรกมันก็สามารถเข้ามาอุดตันอยู่ได้การที่รูขุมขนเล็กลงก็คือการขจัดพวกสิ่งสกปรกในรูขุมขนออกมาให้มากที่สุดนะคะแล้วมันก็จะหดตัวลงเองเท่านั้นแหละโอ้ยเนียนกิ๊กไม่มีรูขุมขนเมคอัพดีกว่าไม่ได้ใช่ในการถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผิวธรรมชาติจริงๆรูขุมขนมันก็ต้องเปิดอยู่แล้ว
ครับช่วยได้ แต่ทางนี้ทางนั้นถ้าใช้เมคอัพก็ต้องล้างให้สะอาดด้วย
ล้างให้สะอาด
สุดท้ายนะเขาบอกว่ารอยสิวดูจางเออ
เป็นไงบ้างโอเคปะ
ที่เขาบอกว่ารอยสิวดูจางลงอันเนี้ยแอบคิดส่วนตัวนะแอบประเมินคนเดียวเพราะว่ามันมีในส่วนของสครับเบา
อืม อันนี้ฝากไว้เฉยๆนะการการคุณสมบัติอะไรก็ตามที่แบบว่าขาวใสกระจ่างข้ามคืน ไม่มี
ๆไม่มีหรอเหมือนครีมประหลอดสดอย่างเงี้ยเนาะ
เออ มันไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหม
เออข้ามคืนแล้วใส่เลยอ่ะไม่ใช่เพราะว่าธรรมชาติของร่างกายนะคะมันก็ยังไงก็ต้องใช้เวลาหนึ่งเดือน อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งอาทิตย์หวังว่าวันนี้ก็ มาถกกันนะเรื่องสิวสิวแล้วก็รวมทั้งวัสลีนที่เอามาให้นินใช้ว่านินรู้สึกยังไงความรู้ที่ได้อ่านมาหรือได้คุยกันนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆหนุ่มๆเรื่องสิวบ้าง
จะได้หล่อเหมือนน้องหมากปริญของเราเออนี่ไปซื้อกันนะไม่ใช่ว่าเออว่าจะได้น้องหมากนะไม่ได้ไหม ได้ความใสที่แบบว่าเออจากการลดปัญหาสิวเท่านั้นไม่ได้น้องหมากจริงๆ
จ้ะ
บอกตรงนี้ สำหรับวันนี้น้องนินและพี่ทอฟฟี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เธอต้องกลับเธอต้องกลับไปในที่ของเธอก่อนไหม
ไปกินข้าว เชฟไปกินข้าวแล้วเชฟหิวข้าว
หิวใช่ไหม
ใช่
กินอะไรดีอ่ะกินนี่มาพะแนง พะแนงนี่พะแนงหมูนะสามชั้นกินได้ไหม
กินได้
เอออร่อยแล้วก็
อาหารมันนี่เพิ่มสิวพอไม่รู้นะ
อุ้ยเพิ่มสิ
เออ
เพิ่มมา
อืม
เป็นมา
ก็ไม่รู้กินชีสดีกว่าปะพิซซ่า
เออ
ไม่คิดจะเก๊กกันนานหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง ไม่เก๊กกันนานหน่อยเหรอ ทำไมมันหมากหัวหมากหัวคิดว่า